สวัสดีครับนักศึกษา พบกับ บทเรียนเกี่ยวกับการปรับปรุงพันธุ์ กระบวนวิชา 356431 นะครับ สำหรับบทนี้เป็นบทที่ 1 อาจารย์จะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของการปรับปรุงพันธุ์สัตว์ โดยเป็นภาพรวม ที่เราจะได้รู้จักนะครับว่าเอ๊ะสัตว์พันธุ์ดีคืออะไรบ้าง การเลี้ยงสัตว์เนี่ย มีวัตถุประสงค์เพื่ออะไร และการปรับปรุงพันธุ์เข้ามาช่วย ในเรื่องของการเลี้ยงสัตว์อย่างไรได้บ้าง แบ่งกันเป็นยุคเป็นสมัยต่างๆอย่างไร เราจะได้เรียนกันในบทนี้นะครับ เดี๋ยวเริ่มกันเลยกันแล้วกันนะครับบทที่ 1 บทนำ ในโลกของเรานะครับเราก็จะพบว่ามี มนุษย์ดำรงอยู่ มากมาย หลากหลายสายพันธุ์นะครับ หลากหลายเชื้อชาตินะกระจายกันอยู่เต็มทั่วโลกเลย นักศึกษาทราบไหมครับว่าในปัจจุบันเนี่ยเรามีประชากรเนี่ย ประมาณกี่คน จากข้อมูลนะครับ current world population เนี่ยนะครับตอนนี้นะครับเขาบอกว่าอยู่ที่ประมาณ 7,600 ล้านนะครับ 7,600 ล้านคนโดยประมาณ ซึ่งก็มีอัตราการเกิดอัตราการตาย นะครับเพิ่มเติมขึ้นอยู่อย่างตลอดเวลา แต่สิ่งหนึ่งนะครับที่เราสามารถสังเกตเห็นตรงนี้ได้ก็คือว่า อัตราการเกิดของมนุษย์ในปัจจุบันนี้เป็นยังไงครับ มีอัตราที่สูงกว่าอัตราการตาย นะครับ สิ่งที่ทำให้เกิดขึ้นแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ประชากรโอ้โห ล้นโลกแน่นอนเลย ลองเดาดูสิครับว่าตอนนี้นะถ้าเราพิจารณานะครับประเทศไหน มีประชากรมากที่สุดในโลกครับ จากผลสำรวจออกมานะครับท็อป 20 อันดับหนึ่งก็คือประเทศจีนนะครับประเทศจีนมีอยู่ประมาณ 1,400 ล้านคนนะครับโอ้โหเยอะมากๆอันดับ2รองลงมาก็คืออินเดียนะครับ 1,300 ล้านคน นะ แล้วก็สัดส่วนก็ลดหลั่นกันลงไปเรื่อยๆ300กว่าล้าน200กว่าล้านนะฮะ ประเทศไทยของเรานะครับโอ้ตอนนี้ก็ อยู่ที่ประมาณอันดับที่20เนาะ69ล้านก็จะแตะ70ล้านแล้วนะครับ เยอะนะเยอะเลยนะครับ การที่มีประชากรมากๆสิ่งที่ตามมาคือเรื่องของอะไรครับ เวลามีประชากรมากๆปัญหาอะไรไหมอันดับแรกเลย ปัญหาปากท้องนะครับเรื่องของการกินการอยู่ต่างๆเนี่ย ต้องดิ้นรนกันหาแล้วนะ เขาบอกว่า ในปัจจุบันนะครับข้อมูลตอนนี้นะครับอันนี้ก็ ประมาณสำรวจปี 2018-2019 นะครับ มีอัตราการสูงอยู่ที่ 1.07% ต่อปีนะครับ แล้วก็ การประมาณนะครับ การประมาณค่าที่เราเห็น ประชากรจะมีการเพิ่มอยู่ที่ประมาณ 82 ล้านคนนะ 82 ล้านคนต่อปี ตัวเลขมากมายมหาศาล ขึ้นกันเป็นเลขแบบลักษณะแบบนี้กันเลยทีเดียวนะครับ อันนี้ก็เป็นกราฟที่แสดงเห็นว่าตั้งแต่ปี ประมาณ 1,500 นะครับ จน estimate ไปเรื่อยๆนะถึงปี 2050 นะโอ้โห จะไปแตะนะครับ เกินเลยนะฮะ เกิน 9,000 ล้านคนเลยนะครับ นี่เขาบอกว่าในปี 2050 นะครับ estimate population นะ รอบๆโลกเราเนี่ยก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ 9.7 พันล้านคนนะ เยอะมากๆนะครับ ทำอย่างไรดีกับปัญหาปากท้องแบบนี้นะครับ แค่กินกันทุกวันนะก็ยังไม่ค่อยเพียงพออยู่แล้วใช่ไหมล่ะ เอ๊ะ จะทำอย่างไรได้บ้าง ดังนั้นครับ บทบาทที่สำคัญนะของพวกเรา ชาวสัตวศาสตร์ ชาวสัตวบาลนะครับ นั่นก็คือ เราต้องผลิตอาหารนะครับ เรามีหน้าที่ ในการดูแล มีหน้าที่ในการจัดการ เรื่องของอาหาร ให้มีความเพียงพอ โดยเฉพาะเรื่องของโปรตีนเนื้อสัตว์นะครับ นั่นก็นำมาสู่อาชีพของพวกเรานะครับ ชาวสัตวบาล สัตวศาสตร์ นะ ทางด้านสัตวศาสตร์ก็มีสัตว์มากมาย ที่นักศึกษาสามารถสนใจนะครับ แล้วก็เรียนนะเกี่ยวกับศาสตร์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของไก่ เรื่องของโค เรื่องของสุกรนะครับ สัตว์น้ำปลา หรือว่าจะเป็นแมลงเศรษฐกิจเหล่านี้ก็ได้นะครับ ดังนั้นครับ ในเรื่องของสัตวศาสตร์สัตวบาล หลักๆเลยเนี่ยเราก็มีหน้าที่ในการเพิ่มผลผลิตครับ เพิ่มผลผลิตทางด้าน สัตวศาสตร์ นะครับ ทางด้านสัตว์น้ำเนี่ยให้มีปริมาณมากยิ่งขึ้น โดยใช้องค์ความรู้ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านสุขศาสตร์นะครับ sanitation การจัดการ management การปรับปรุงพันธุ์นะครับ breeding หรือว่า improve ก็ได้นะสรีรวิทยา physiology แล้วก็โภชนะศาสตร์สัตว์นะครับ nutrition ศาสตร์ต่างๆพวกนี้ก็จะมาช่วยกันครับผสมผสาน นะในการที่จะเพิ่มผลผลิตทางด้านสัตวศาสตร์ให้ได้มากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการปรับปรุงพันธุ์ นะ เอ๊ะทำไมประเด็นตรงนี้เนี่ย มันถึงน่าสนใจขึ้นมา ทั้งนี้นะครับการปรับปรุงพันธุ์เนี่ย คือ การปรับปรุง เปลี่ยนแปลงนะครับเพิ่มลักษณะที่ต้องการ ของสัตว์ของเราเลยนะ ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเพิ่มลักษณะที่ต้องการให้เกิดเป็นสัตว์พันธุ์ดีเกิดขึ้น คุณจะทำยังไงก็ได้ คุณจะใช้วิธีไหนก็ได้ ใช้ความรู้ด้วยการผสม นะครับผสมข้ามพันธุ์หาเลือดชิดหาเลือดแท้แบบนี้ก็ได้ หรือคุณจะใช้เทคนิคใหม่ๆนะครับทางด้านพันธุศาสตร์เข้ามาช่วย ตัดต่อยีนนะครับผสมเทียม ทำอย่างไรก็ได้ให้เกิดการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเพิ่มลักษณะ ให้เป็นที่ต้องการ เกิดเป็นสัตว์ที่เรียกว่าสัตว์พันธุ์ดีเกิดขึ้น เริ่มสงสัยกันใช่ไหมครับว่าสัตว์พันธุ์ดีเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ มันคือสัตว์ที่ตัวใหญ่ที่สุดไหม มันคือสัตว์ที่ ให้มูลค่าสูงสุดไหม มันเป็นสัตว์ที่มีอายุยืนที่สุดไหมแบบนี้เนี่ยเป็นสัตว์พันธุ์ดีหรือเปล่า ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับในเรื่องของการปรับปรุงพันธุ์นะครับนักปรับปรุงพันธุ์ก็ได้มีการปรึกษาหารือกันนะครับ คุยกันแล้วว่าเอ๊ะสัตว์พันธุ์ดีเนี่ยมันควรจะเป็นอย่างไร สรุปนะครับสัตว์พันธุ์ดี คือสัตว์นะครับ ที่สามารถให้ผลตอบแทน นะครับ ทางเศรษฐกิจ ดีที่สุด นั่นก็หมายความว่า กำไรสูง ต้นทุนต่ำ ผมทำยังไงก็ได้ให้มันได้ลักษณะแบบนี้อันนี้เราจะเรียกว่าเป็นสัตว์พันธุ์ดีนะครับ โดยใช้ความรู้ทางวิทยาศาสตร์ และก็ศิลปะเป็นเครื่องมือในการดำเนินงาน ซึ่งจะใช้ในรูปแบบไหนก็ได้นะอันนี้ก็คือเรื่องของการปรับปรุงพันธุ์สัตว์ ทั้งนี้นะครับพัฒนาการของการปรับปรุงพันธุ์สัตว์ มีมาช้านานแล้วนะครับเราสามารถแบ่งออกเป็นได้3ยุคด้วยกัน 1. ยุคตั้งแต่ก่อนปี 1950 2. ระหว่างปี 1950 ถึง 1995 และ 3. ตั้งแต่ปี 1995 เป็นต้นไป ก่อนปี 1950 ยุคตรงนี้นะครับ จะใช้องค์ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของฟีโนไทป์มาช่วยปรับปรุงพันธุ์สัตว์ ฟีโนไทป์ก็คือลักษณะที่เกิดขึ้นของสิ่งมีชีวิต มองครับ เฮ้ย โคตัวนี้ตัวโต พ่อตัวโตแม่ตัวโตเอามาผสมกันลูกก็น่าจะตัวโต หรือ มองปุ๊บเฮ้ยสุกรตรงนี้เนี่ย มีไขมันน้อยพ่อไขมันน้อยแม่ไขมันน้อยผสมกันปุ๊บลูกก็น่าจะไขมันน้อยด้วย อันนี้เป็นแนวคิดของในช่วงตั้งแต่ ก่อนปี 1950 ยุคที่ 2 ครับ 1950 ถึง 1995 ยุคนี้นะครับ นอกจากจะพิจารณาจากฟีโนไทป์แล้ว ยังเพิ่มเรื่องของจีโนไทป์และ breeding value เพิ่มเข้ามา จีโนไทป์ก็คือลักษณะของยีน มีการพิจารณาเรื่องของยีนและยีนแบบนี้นะครับ เกี่ยวกับการเพิ่มคุณภาพเนื้อคุณภาพซากบ้างหรือเปล่า มีการใช้สถิติเข้ามาช่วย หรือเรื่องของ breeding value คำนวณละ พ่อพันธุ์เป็นยังไง แม่พันธุ์เป็นยังไง อัตราเลือดชิดมากน้อยแค่ไหน คำนวณค่าโชะเชะโชะเชะออกมานะครับ เป็นช่วงที่ 2 และช่วงที่ 3 คือตั้งแต่ปี 1995 ขึ้นไป จะเพิ่มเติมนอกจาก phenotype genotype breeding value แล้วก็จะมีเรื่องของ molecular genetics นะครับ หรือเทคนิคนะครับทางอนูพันธุศาสตร์เพิ่มเติมเข้ามา มีการตัดต่อยีน มีการ sequencing นะครับ มีการใช้เทคนิคใหม่ๆ หลากหลายอย่างในการปรับปรุงพันธุ์สัตว์ให้ได้ดีมากยิ่งขึ้น ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ การปรับปรุงพันธุ์สัตว์ เราก็จะมีวัตถุประสงค์นะครับ อยู่ 3 ข้อด้วยกันสำคัญมากนะครับ จุดประสงค์ 3 ข้อด้วยกันสำคัญมากเลย 1. เพิ่มผลผลิตต่อหน่วยครับ นักศึกษาเห็นภาพนี้ไหมครับ เปรียบเทียบภาพ 2 ภาพสุกร 2 ภาพตรงนี้ อะไรคือสิ่งที่แตกต่างกันครับจำนวนอะไรครับจำนวนลูกต่อคอกนะครับเห็นไหมเพิ่มผลผลิตนะนี่หมูขาวดำตรงนี้ก็เป็นพันธุ์เหมยซานนะลูกดกมากๆเลย 2 ครับ เพื่อเพิ่มคุณภาพของผลผลิตเพิ่มคุณภาพทำอย่างไรให้ดีมากยิ่งขึ้นนะเป็นเรื่องของคุณภาพละไม่ว่าจะเป็นนะครับเรื่องของนี่พื้นที่เนื้อสันนะพื้นที่เนื้อสันมากนะครับไขมันที่น้อย หรือว่าจะเป็น marbling นะ marbling นะครับไขมันแทรกนะใครสายเนื้อนะก็จะชอบมีไขมันแทรกเยอะๆนะครับแล้วก็อันที่ 3 ครับ เพื่อลดต้นทุนการผลิตเพื่อลดต้นทุนการผลิตทำให้มันเกิดปัญหาน้อยลง ขจัดปัญหาต่างๆออกไปนะครับ อย่างเช่น น้องจุ้งตรงนี้น้องจุ้งเห็นน้องรูปน้องจุ้งตรงนี้ไหมอันนี้เนี่ยเป็นงานวิจัยเกี่ยวกับการลดต้นทุนการผลิตนะครับ ของมหาวิทยาลัย National อะไรเนี่ยเชียงกรุงนะ National เชียงกรุง University นะครับไต้หวันนะอาจารย์ก็ได้ไปศึกษาดูงานที่นู่น กุ้งตัวนี้นะครับเป็นกุ้งที่ผ่านการ ตัดต่อทางพันธุกรรมมาแล้ว ทำให้ ไม่เป็นโรคนะครับ White Spot Disease จะไม่มีโอกาสเป็นโรคตัวนี้เลยเพราะว่าเขาไปตัดต่อจีนเรียบร้อย ดังนั้น confirm 100% ว่ากุ้งตัวนี้ไม่มีทางเป็นโรคพอไม่มีทางเป็นโรคตัวนี้ปุ๊บก็ไม่ต้องเสียค่ายาไม่ต้องเสียค่าดูแลรักษา มากมายนักมันก็แข็งแรง นะครับทำให้ลดต้นทุนในเรื่องของการรักษาเรื่องของยาทรีทเมนต์ต่างๆลงไปได้ นะครับสรุปอีกครั้งนะครับจุดมุ่งหมายของการปรับปรุงพันธุ์ต้องมีอยู่3องค์ประกอบด้วยกันนะครับ เพิ่มผลผลิตต่อหน่วย เพิ่มคุณภาพของผลผลิต แล้วก็ลดต้นทุนของการผลิตนั่นเองนะฮะ แนวทางในการปรับปรุงพันธุ์นะครับ สามารถ พิจารณาได้อยู่4รูปแบบด้วยกัน เราอยากจะปรับปรุงพันธุ์สัตว์ให้มันดีขึ้นเนี่ยสมมุตินะนักศึกษามีฟาร์มไก่เป็นของตัวเอง อยากจะทำพันธุ์ให้ดีขึ้นทำอย่างไรได้บ้าง 1. การนำเข้าพันธุ์สัตว์นะครับ อยากได้สายพันธุ์ดีขึ้นไหม ไม่ยาก เอาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ดีๆเข้ามาใช่ปะ พ่อพันธุ์ดีแม่พันธุ์ดีมาก็สามารถผลิตสัตว์ที่มีคุณภาพดีได้ นี่คือวิธีที่1 2. การคัดเลือกพันธุ์นะครับผสมปุ๊บ ได้ลูกออกมา F1 พอใจหรือยัง อาจจะมีการคัดเลือกเอาตัวที่ดีที่สุด F1 มาอีกกลุ่มหนึ่งก็มีการผสมเหมือนกันปั๊บปั๊บปั๊บ พิจารณา นะครับได้ลูกออกมา น่าสนใจ เก็บออกมาแล้วก็เอามาผสมอันนี้คือการคัดเลือกนะครับ การผสมพันธุ์วิธีนี้ก็ได้นะครับเลือกพ่อพันธุ์ที่ดีแม่พันธุ์ที่ดีหรือเอาลูกกลับไปผสมพ่อแม่ นะครับเพื่อให้มีลักษณะสายเลือดที่เราต้องการแบบนี้ก็ได้นะครับการผสมพันธุ์หรือ 4 จะเป็นเรื่องของเทคโนโลยีชีวภาพที่อาจารย์ได้กล่าวไปนะครับเทคนิคทางด้าน อนุพันธุศาสตร์ต่างๆเหล่านี้ก็สามารถเอามาช่วยตัดต่อจีนเอามาช่วยวิเคราะห์ sequencing ต่างๆพวกนี้ ก็จะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับการปรับปรุงพันธุ์ขึ้นมาได้นั่นเอง และนี่ก็เป็นสรุปง่ายๆของเนื้อหาบทที่ 1 วิชาการปรับปรุงพันธุ์ครับ